สวัสดีค่ะ สำหรับตอนนี้เราจะคุยกันถึงฤกษ์ดีในทางโหราศาสตร์สากล และก็ในทางโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะ สำหรับในการพิจารณาหาฤกษ์ดี หรือช่วงเวลาทั้งวันและก็เวลาที่ดีในการนำไปใช้ประกอบกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็จะพิจารณาจากตำแหน่งดวงจันทร์ ซึ่งไปสัมพันธ์กับอยู่กับดาว หรือว่าเรือนชะตาในตำแหน่งต่างๆ ที่เป็นมุมสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ดังนั้นในการพิจารณาหาช่วงเวลาที่ดีในทางโหราศาสตร์สากลเนี่ย ก็จะพิจารณาในลักษณะนี้นะคะ และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือตำแหน่งที่เราพิจารณาเราสามารถคำนวณละเอียดได้ถึงราศีองศาลิปดา ในการที่เราจะใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์สำหรับโหราศาสตร์เพื่อจะพิจารณาหาในส่วนนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังพิจารณาถึงช่วงที่ จันทร์ว่างมุมด้วยนะคะ เราจะไม่ใช้ช่วงจันทร์ว่างมุมหรือว่า void of course ในการนำมาพิจารณาช่วงที่ถือว่าเป็นฤกษ์ดีหรือก็เวลาที่ดีในโหราศาสตร์นะคะ สำหรับแนวความคิดตรงนี้นะคะ ดิฉันได้รับการถ่ายทอดจากท่านอาจารย์วรเชษฐ์ ตียเกษม จึงเป็นที่มาของการทำไดอารี่โหราศาสตร์นะคะ โดยที่อ้างอิงกับตำแหน่งดาวบนท้องฟ้าในทางโหราศาสตร์สากล แล้วก็โหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะ ก็สำหรับไดอารี่ที่ทางเราทางสถาบันได้จัดทำนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ไดอารี่ฉบับปฐมฤกษ์นะคะ เป็นพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หรือปีคศสองศูนย์สองศูนย์นะคะ เราก็จะมีคำแนะนำในการใช้ไดอารี่นะคะ ว่าเราจะพิจารณาอ้างอิงมาจากปฏิทินในทางดาราในทางโหราศาสตร์สากลนะคะ โดยที่คำนวณ การจันทร์สัมพันธ์ดีโดยใช้โปรแกรม Solar File นะคะ ก็จะได้ไดอารี่เล่มนี้มานะคะ แล้วก็นับว่าเป็นโอกาสอันดีที่ทาง Black Canyon ได้นำไดอารี่ตรงนี้นะคะ ไปพิมพ์แจกให้กับลูกค้าของ Black Canyon ที่ถือว่าเป็นลูกค้าระดับ วี ไอ พี ก็ถือกราบขอบพระคุณ ทาง Black Canyon มาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับในปีนี้นะคะ ทางสำนักทางสำนักพิมพ์บ้านแม่มดก็ได้จัด จำหน่ายไดอารี่ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เล่มนี้นะคะ ที่จะมีประโยชน์ในการหาช่วงเวลาดี หรือว่าเลือกช่วงเวลาดีในการทำกิจกรรมต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ลุล่วงนะคะ สวัสดีค่ะ